มายเลข6ตรบมือ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นอง
น้องฟองเบียร์ครับ
ใช่แล้วค่ะ For costume contest, please give the heart sticker for
คลึกคลื้นเป็นพิเศษนะฮะสำหรับปีนี้น้องฟองเบียร์ครับ
ปีนี้เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ได้รับความสนใจจากนานาชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ที่มาร่วมชมงานใน PTT Park Mall แห่งนี้ค่ะ
จริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ผู้เข้าประกวดเทพบุตรนพมาศหมายเลข9ขอเสียงตบมือดังๆ แน่นอนฮะรักใครเชียร์ใครนะฮะดอกไม้ Popular Vote ของเรา2ช่อ100 บาทนะฮะใครได้เยอะที่สุดจะเข้ามา fast track 1 ใน 5อัตโนมัติเลย ขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะทุกกิจกรรมเลยนะฮะรวมถึงน้องหนูของเราด้วยนะฮะ ใครที่ได้เยอะที่สุดนะฮะของรุ่นเด็กกับรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ เอาแค่หนึ่งท่านเท่านั้นน้องฟองเบียร์ฮะยืน fast track เลย1 ใน 5ผู้เข้าประกวดเทพบุตรนพมาศหมายเลข10ขอเสียงตบมือด้วยครับ
นพมาศ Prince number 10 และประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าช่วงถัดไปค่ะจะเป็นการแนะนำตัวจากเหล่าผู้เข้าประกวดทั้งหนูน้อยนพมาศและเทพบุตรนพมาศใครที่อยากจะได้ยินเสียงอันไพเราะของเทพบุตรและหนูน้อยนพมาศค่ะอย่าลืมตั้งตารอชมช่วงถัดไปให้ดีๆและณตอนนี้เชิญเทพบุตรและหนูน้อยนพมาศ standby บริเวณด้านข้างเวที เทพบุตรและหนูน้อยนพมาศ standby แนะนำตัวบริเวณขวามือของเวทีค่ะ
15 ค่ำเดือน12พี่น้องไทยเดินไปริมฝั่งของแม่น้ำหยุด วังไปยังยมนานเพื่อลอยกระทง
น้องๆหนูๆมา standby หลังเวทีต่อเลยลูกเป็นการ speech นะฮะในการแสดงวิสัยทัศน์ของน้องๆแล้วก็ผู้เข้าประกวดทั้งสองรุ่นเลย
เจ้าพระยาสองฝั่งเสียงดังเพลงรำวง เสียงเพลงลอยกระทง
ผู้เข้าประกวดเทพบุตรนพมาศหมายเลขสุดท้ายหมายเลข11ขอเสียงตัวมือดังๆ
15 ค่ำเดือน12พี่น้องไทยเดินไปริมฝั่งของแม่น้ำปิงวังไปยังยมนานเพื่อลอยกระทง เจ้าพระยาสองฝั่งเสียงดังเพลงรำวง เสียงเพลงลอยกระทงทำนองรำวง
น้องๆหนูๆมาเลยลูกขึ้นมาบนเวทีต่อเลยหมายเลข1ถึงหมายเลข24ขึ้นมาเลยลูกไม่ต้องเขินอายนะฮะ หมายเลข1มาเลยครับ
และปรบมือดังๆต้อนรับหนูน้อยนพมาศและเทพบุตรนพมาศทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขึ้นมาเลยครับมา
สวยเด่นคืนนี้คืนเพ็ญเดือน12
ตัวชื่อเล่น ชื่อจริง นามสกุลจริง อายุและ การศึกษานะคะ ชื่อเล่น ชื่อจริง นามสกุลจริง อายุและการศึกษานะลูกทันไหมคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องออก้า เด็กหญิงกัญญนัท กระเบียบ อายุ 10 ขวบ กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลหนองสำโรง ก่อนอื่นน้องออก้าขอใช้โอกาสตรงนี้ ในการเชิญชวนทุกท่านน้อมนำนึกถึงพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น หาที่สุดมิได้ เสด็จสู่สวรรคาลัย พระสถิตอยู่ในดวงใจประชาชนชาวไทยทุกดวง 15 ค่ำคืนเพ็ญเดือนเด่นฟ้า น้ำหลากมาเยี่ยมเยือนเดือน 12 ประเพณีลอยกระทงส่งใจปอง กระทงท่องทารางามน่าชม ขึ้นต้องแสงสดใสไฟประดับ แลระยับจับตาทาสวยสม กระทงหมู่ชูชื่นรื่นอารมณ์ ยิ่งนิยมยินดีที่ได้เยือน น้องออก้าขอขอบพระคุณกรรมการและผู้จัดงานทุกท่าน ที่จัดงานดีๆ ให้เด็กๆได้แสดงความสามารถ น้องออก้าขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ จากพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ให้กับสาวหน้ามนคนหน้าหวาน ชาวสมุทรปราการด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆหมายเลข1ครับคณะกรรมการของเราให้คะแนนน้องๆได้เลยนะครับ ว้าวเป็นไงฮะ
และ